สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมช่องแมวขาวนําโชค เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกท่าน จงเจริญ รุ่งเรือง เฟื่องฟู เป็นปีเงินปีทองของทุกๆคน ตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ทางช่อง จะพาทุกท่าน ไปชมแนวทางเลขเด็ด ตัวเลขที่น่าสนใจ ประเดิมศักราชใหม่นะครับ ไปพบกับดุ่ย ภรัญฯนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปดูตัวเลขของดุ่ย ภรัญฯ เรามาฟัง คำอวยพรจากดุ่ย ภรัญฯที่อวยพรให้แฟนคลับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามผม ขอบคุณมากจริงๆ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณที่คอยติดตาม ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจผมมาตลอด โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีปีใหม่ ปีหน้ามีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ช่วงนี้ก็ลำบากกันไปหมด ก็สู้ไปด้วยกันนะฮะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็เหนื่อยล้ายังไงก็ ดื่มน้ำเก๊กฮวยเยอะๆนะฮะ จะได้ สดชื่นเหมือนผม โอเคนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรจะ พูดมาก ก็แค่อยากจะ อวยพร ครับ แค่อยากจะอวยพร ให้คนที่คอยติดตามผมมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง โชคดีทุกท่านนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป รักทุกคนครับ
ได้ฟังคำอวยพรจากดุ่ย ภรัญฯทุกท่านคงจะมีกำลังใจนะครับ เรามาดูเลข ที่ดุ่ย ภรัญฯวางไว้ สิบเจ็ด มกราคมหกสี่ เด่น สอง สี่ และ แปด ก็มี สอง สี่ แปด แต่ยังไม่ใส่ตัวเลขนะครับ ดุ่ย ภรัญฯวางไว้ที่แรก เรามาดูดุ่ย ภรัญฯว่าไว้ยังไงครับ งวดใหม่นี้ถ้าหลุดจะหยุดสักพัก ตัวเดียวเน้นๆ แปดเจ็ด ครับ โชคดีหลังปีใหม่นะครับ ที่ดุ่ย ภรัญฯวางไว้ ตัวชอบเขาคือ แปดเจ็ด นะครับ เรามาดู ดุ่ย ภรัณ วางไว้ยังไงครับงวดที่ สิบเจ็ด มกราคมหกสี่ ดุ่ย ภรัณให้เด่น สอง สี่ แปด วิ่ง แปด นะครับ สองตัวมี สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด หกหางนะครับบนล่างได้ครับผม อย่าลืมกลับด้วย แล้วดุ่ย ภรัณยังคัดเน้นๆมาให้เลยครับ สิบเจ็ด มกราคมหกสาม คัดจากหกตัวให้เหลือสองตัวเน้นๆคือ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด นะครับให้ทุกท่าน ซื้อบนซื้อล่างด้วยก็ได้นะครับจะกลับด้วยยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเลขที่ดุ่ย ภรัณให้มานี้ไม่เยอะนะครับ ให้วิ่งแปด แล้วก็มี สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แต่เลขที่ดุ่ย ภรัณชอบมากๆคือ แปด ห้า กับ แปด เจ็ด นะครับก็ถือว่าเลขไม่เยอะเลขหกหาง ไปกลับทั้งบนทั้งล่าง ก็คุ้มนะครับ โอเคนะครับขอทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ